คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยว่าปลายปีนะคะหลายๆคนเนี่ยมีการเปลี่ยนดวงดวงเปลี่ยนนะคะมาเช็คกันหน่อยนะคะว่าสามราศีไหนจะหมดเคราะห์หมดโศกสักทีค่ะกับนี่เลยนะคะหมอไก่
ค่ะ
พ.พาทินีค่ะจะมาบอกข่าวดีนะสามราศีต่อจากนี้จะหมดเวรหมดกรรมจ้ะไล่เลียงลำดับตั้งแต่นะคะราศีเมถุนผู้ใหญ่จะกลับมาอุปถัมภ์ชีวิตเนี่ยสดใสรุ่งโรจน์ราศีธนูค่ะที่เคยสะดุดนะคะจะกลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้งถ้าจะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยต้องรีบขอก่อนเดือนธันวาคมและปิดท้ายกันที่ราศีมีนค่ะดวงดาวจะดีขึ้นหลังพฤศจิกายนได้โยกย้ายงานที่ชอบใจค่ะ
สำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยโอพระราหูย้ายออกไปแล้วนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะตอนนี้ดวงดีขึ้นเยอะแล้วนะคะใช่ค่ะแล้วก็พวกอุปสรรคปัญหามันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแถมมีดวงกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะคะโอ้โหช่วงที่ผ่านมาก็พอๆกับเมถุนเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเบากว่านะแต่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหก็ก็สาหัสพอสมควรตอนเนี้ยเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะเรียกได้ว่าดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยจะอยู่ถึงช่วงประมาณเดือนธันวาคม นะคะจะทำอะไรเนี่ยจะขอความช่วยเหลือจะขอความเมตตาจากผู้ใหญ่เนี่ยโอ้ต้องรีบๆทำแล้วสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยดวงมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าหมดเคราะห์หมดโศกเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรียกได้ว่าอุ้ยทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอย่างเรื่องงานเนี่ยมีเกณฑ์โยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอีกด้วยเรียกได้ว่าโหดีมาก
เคราะห์หมดโศกหนีพ้นเจ้ากรรมนายเวรเออชอบจัง
โอ้ สามสามราศีนี้ก็ยินดีด้วยจริงๆค่ะส่วนเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงช่วงนี้เหมาะกับทุกราศีนั่นก็คือถวายสังฆทานสิคะคุณไถ่ชีวิตสัตว์ด้วยแล้วก็นี่อีกหนึ่งสำคัญที่เขาไปทำกันบริจาคโลงศพจ้ะง่ายๆเท่านี้นะคะชีวิตที่เคยเศร้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งแน่นอนนะคะคุณผู้ชมทั้งถวายสังฆทานไถ่ชีวิตแล้วก็บริจาคโลงศพเนี่ยเขาฝึกให้เราเป็นผู้ให้นะเวลาให้เนี่ยก็จะได้สบายใจไงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ